ลิเวอร์พูลจ่อได้อโมริมคุมทัพเหลือคุยเงื่อนไขสัญญาอีกเล็กน้อย ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการสรุปเงื่อนไขสำหรับรูเบน อโมริมในการเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเหลือเพียงรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากรูเบน อโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแทนที่ชาบี้ อลอนโซ ในการที่จะเข้ามาสานงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ประกาศอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ ล่าสุดมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเสนอสัญญาให้กุนซือชาวโปรตุเกสสำหรับสามฤดูกาลข้างหน้าโดยเงื่อนไขทางการเงินเกือบจะตกลงกันแล้วการเจรจายังคงเป็นไปในเชิงบวกสำหรับอโมริมในการเป็นโค้ชคนต่อไปของลิเวอร์พูลข้อตกลงสามปีรวมกับระยะเวลาของสัญญาที่สื่ออย่างทีมทอล์กเข้าใจกันว่าจะเป็นไปในลักษณะของเป้าหมายเดิมอย่างอลอนโซ ที่เคยให้ความสนใจก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าสมาชิกหลายคนที่เป็นทีมงานสปอร์ติ้งลิสบอนได้ลาออกแล้วก่อนที่อโมริมจะลาออกตามไปในช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงอย่างไรก็ตามอโมริมวัยสามสิบเก้าปีที่ผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วห้ารายการหนึ่งแชมป์กับบากาและสี่แชมป์กับสปอร์ติ้งอาจจะทิ้งผลงานสุดท้ายด้วยการพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าดับเบิลแชมป์โดยการเป็นแชมป์ลีกและแชมป์บอลถ้วยหลังจากที่เวลานี้นำเป็นจ่าฝูงของซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของโปรตุเกสคัพ เลือกแล้วลิเวอร์พูลลุ้นคว้าตัวแทนซาลาห์ซัมเมอร์นี้เผยพร้อมสู้ค่าฉีกสัญญา สื่อดังของสเปนรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมคว้าตัวนิโกวิลเลียมปีกดาวรุ่งทีมชาติสเปนจากแอตเลติกบิลบามาเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าอาจถูกทีมเงินหนาจากลีกซาอุทุ่มทุนกระชากตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งฤดูกาลไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ต้องมองหาตัวแทนในระยะยาวโดยมีนิโก้วิลเลียมที่เล่นปีกได้ทั้งสองฝั่งเป็นเป้าหมาย แหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมด้วยสเปอร์และแอสตันวิลล่าสองทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกพยายามเกลี้ยกล่อมนิโก้วิลเลียมให้มาร่วมงานด้วยกันในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าจะเดินหน้าอย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แม้นิโก้วิลเลียมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะเพิ่งต่อสัญญาออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เนื่องจากมีค่าฉีกสัญญาราว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาททำให้ลิเวอร์พูล สเปอร์ และแอสตันวิลล่าพร้อมทุ่มเงินแย่งตัวมาร่วมงานด้วย สำหรับนิโก้วิลเลียมโชว์ฟอร์มเด่นในฤดูกาลนี้ ลงเล่น สามสิบ นัดทุกรายการ ทำไป หก ประตู สิบสี่ แอสซิสต์ รวมถึง หนึ่ง แอสซิสต์ล่าสุด ในศึกโกปาเดลเรย์รอบชิงชนะเลิศที่เสมอเรอัลมายอร์กา หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนดวลจุดโทษชนะ สี่ต่อสอง คว้าแชมป์แรกในชีวิตมาครอง